สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับวันนี้เราก็เฮ็ดน้ำอยู่น้ำกินนะครับบัดนี้
ได้หยังกินไหมเนี่ยเฮา
<coughs> โอ้ย
ย่อ
ปีนี้ว่าจะไปห่างหนูได้สองตัวไปห่างสร้างหากมือเดียว
ย่อขึ้นมา
บ่วงกับบ่หลายดอกบ่วง
ใส่บ่วงจากหลังพ่อใหญ่
ประมาณ 6-7 หลังนี่ล่ะ
กับเล็กกับหนึ่งเนาะ
กับเด็กกับหนึ่ง
นี่พี่น้อง
เขาสิอ้อมเลยใส่พริกแห้งเด้อ
ใส่พริกแห้งใส่มื้อนี้ใส่หัวหอมเน้นหัวหอมแซ่บๆพี่น้อง
เดี๋ยวถ้าผู้มักเด้อ ผู้มักแนวใดก็แซ่บแนวนั้น
จ้ะ ก็ตำพริกตำ ตะไคร้ใส่กันเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ตำเคียงซะก่อนเด้ครับบัด ใส่ ตะไคร้ซะก่อนเครื่องปรุงเนาะกระเทียมบ่ใส่ก็ได้ดอกเพราะว่ามันบ่แม่นผัด คือตะไคร้ มาเด้อเสี้ยนหนู สร้างเอ็มอยากกินแตะหนูเด้อกับต้น
มาเด้อเอ็มเอ้ยแต่ว่าบ่ทันดอกฮ้อนบ่รุ่นจักสิได้อีกหรือบ่ได้
เฮาต้องไปเบิ่งทำเลนี่บ่แม่นว่าไปสิไปใส่เอาโลดเด้เอ้า
โอ้
ปวดมันบ่แม่นได้น้อยๆเด้น่ะ
ได้บักหลายเลย
เอาบัดนี้เฮาสิเริ่มปรุงเลยเด้อครับบัดนี้ ปรุงจักหน่อย ผักเฮาก็ ใส่น้ำจักหน่อยแต่ว่าเฮาสิบ่ทันใส่หลายดอก
จ้ะ
ถ้าใส่บัดผง ใส่พอให้มันเข้าเนี่ยเข้าหนังกันนี่ซื่อดอก โอ้ย
ไม่มาตัวใหญ่อุบาท
นี่ ร้อนโต๊ะเลย ให้แก๊ก ถือกันกับเพิ่นนี่ บางมาผมก็ บ่ได้เอาหนวดผักกระเดามานำเนาะครับพี่น้อง มา โชคมาเด้อน้องโชค นี่ เอา
แซ่บๆหอมๆเนาะพ่อใหญ่
อย่างละนิดละหน่อย เอาเบียกมากุ้ง มานี่จังน้อยกันนะ เขาสิบ่ทันใส่หลายดอก ใส่พอให้เพิ่นได้เขาเนี่ยเขาหนังซื่อดอก นี่คือใส่ขัวเด้อพี่น้องว่ามันใส่ อันปรุงบัดเห็น กินนะ
ยามสิปรุงเราจั่งใส่อีกเทื่อหนึ่ง
เนียน อ่ะเริ่มส่งแล้วบาด นั่นแหละ คน เอ้ยคักแต่ว่า บุญพุ่นผลเอา ขอกุ้งจักหน่อยนะ เอาละ โอ้ไง
พ่อ ใหญ่ได้หยังใส่อีกพ่อใหญ่
เขียวอ่อน นี่ แต่ว่าเขาจะไปพาได้ครับเขียวหน่อยเดี๋ยวทำนี่ นั่น ไป วันนี้เขาจะไปหัวใส่กันเด้อ
ขัวจ้า อยู่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
พี่น้องเพิ่นมาเหตุการณ์งานอยู่นี่เพิ่นก็เป็นคนอีสานนี่กันเนาะเพิ่นอยากว่าซั่น
นะ
หนูมันดีแต่ว่า สุกแล้วดินี่
อือขอเก็บ
ขัวได้ จังหวะคักแล้วดินี่
จั่งใดพ่อใหญ่
ก็สุกแล้วเนาะ นี่แหละเขาเรียกว่าขัวกิ้ง ขัวก็คักดินี่ ผมว่าเห็นนี่ใส่น้ำพร้อมกันนี่มันบ่แม่นแล้วมัน ข้าวตัวนี่เอาขัวได้ที่แล้ว วันนี้เขาสิใส่น้ำล่ะ
ใส่น้ำน้ำเดือดแล้วเราจั่งใส่อั่นผักเนาะพ่อใหญ่บัด
น้ำเอา อีหลีดิบัดนี้น้ำบัดนี้ เพราะงั้นบ่ทันได้ใส่ ก่อนเด้อใส่แล้ว นี่ เฮ็ดเอาน้ำเลี้ยงมันออกกันมันหม้อมันเลี้ยงมันนั่นเขาก็ต้อง เอาตอนมันติ่งออก นี่มันจะลงมาหาหมอพอดีบาด มา อ่ะบัดนี้เขาก็ ขัวทุกกันนะครับบัดนี้
โอ้
เขาใส่น้ำอุ้ยใส่ผัก
ใส่ผัก
ต้องใส่ผักน้ำนั่นละพร้อมก็ได้
มีผักไส่แล้วก็มีผักหอมจ้ะพี่น้องมีผักอีตู่มื้อนี้มีผักอีตู่
ใส่บ่ใส่หลายดอก
จ้ะ
เพราะว่า ผมบ่เพียหมูใส่น้ำแล้ว
เด้ คือว่าซั้นเนาะ
ใส่อ่อนใส่อ่อน บ่ให้น้ำบ่ให้ไฟแห้งเลยดิมันสิ ผักสิตาย นี่
ฮ้วย เตาห่างๆ <laughs>
นั่นก็หมดอายุละ ครับครับ
ตาแซ่บเด้อพี่น้อง
จะแม่นขัวจำก็คักนี่
ซิมๆพ่อใหญ่ซิมบัด
ซิมอยู่ให้ผักเข้ากันมันเนาะ
โอ้หอมหอม โอ้
<coughs> แซ่บแซ่บ
โอ้ อาหารว่างเด้อพ่อใหญ่
อาหารว่างคือถ้วยเป่า
อ่อมหนูพี่น้อง อ่อมหนู
ความหนูเด้อครับมื้อนี้
อ่อมหนูขัวหนูจ้า
แม่ม
อันนี้ปลาแดก
มาเด้อครับพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนเด้อครับบัดนี้
เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง
เพราะว่าผู้อยู่ใต้อยู่เหนือผู้
แซ่บๆนำกันจ้า
เรือล่องใต้หมู่นั่นล่ะครับมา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  หน้านี้ก็เริ่มกินหนูเด้อครับคนมานี่เริ่มหาใส่แล้วดิ แต่ว่าผมเอาลูกน้องไปบ่ได้ไอ้หนึ่งขาฟันกันแล่นนี่ขาฟันกันบิดลงไงนะพุ่น
อืม
มันสิไปยองมันสิล้มใส่เขาเพิ่นมุน บ่เป็นหยังดอกแต่ว่า เริ่มแล้วล่ะ คนบ่ได้เรียกเด้อครับทุกมื้อนี้ขอแต่ว่าได้ หามาให้แน่ไม่แน่อยู่หั่นน่ะ เอา ก็เศร้ากันมันก็บ่แม่นเศร้าหรอกครับ มึงแล้วก็ได้ จำเป๊ะมึงกันนะ เนี่ย
พี่น้องผ่านทางพี่น้อง พี่น้องเพิ่นผ่านทาง
ธรรมดาพี่น้องเอ้ยอย่าว่ากันเด้อ ว่า ในทางสะดวกเขาเจ้าก็มาเล่นมา บอกมาจามาคุยกันเป็นของธรรมดาละ แต่ก่อนนะ <coughs> เนี่ยหาผู้ใดก็บ่เห็นย่านฮอดผีปอบน้ำมูนี่ ขนาดน้ำไม้อยู่ขวางแท้ก็บ่กล้าเขามาเอาหกหลาย <laughs> ครับเขาทุกไม่มวยเพิ่นก็มา ตักเสียตักผาอยู่เพิ่นกินข้าวมาแล้วพะนะ คุ้มให้กินนี่ก็บ่กินอยู่หั่นจักจะเอาไว้ไสเพิ่นว่า
จะไปบอกหาเพิ่น
เนาะ
โอ้ บักกอกก็กำลังเริ่มสุก ก็มื้อนี้ลมมันสิโลนอยู่บ่เนาะบ่ได้ไปแต่ว่านบ่ได้บ่โลนมันสุกใหม่
โอ้ พี่น้องบ้านไหนเนาะมาเผ็ดเนาะ เด้อป้าหนูป้าหนูหลวง ว่าเฮ็ดให้กินบ่แซ่บปะนะเฮ็ดตอนน้อยปะนะเฮ็ดตอนนี้ใหญ่โคโลกิเลปะนะเราเอาด้วยหัวนี่ก็ได้ สาวหากินตอนหนูก็บ่เห็น เฮีย
มาแซ่บอ่ะ
คักเอาห่วงตับ ว่าเก่งฉลาดในสำนึกนี่ยากเลยล่ะ คือน้อยนี่ล้นขับบินแล้วประกอบกัน
แม่น
แต่เลยต้องประกอบดอนนะ
แต่ว่าในมาเพาะบ่ค่อยเกิดแล้วแหม
เป็นไหนเป็นเกิดอย่างยากเด้อ
คือต้นสังเนี่ย
เดี๋ยวกันมันเกิดแล้วมัน
เอ้า
ตายยากนี่บัดนี้ คันได้เกิดแล้วตายยาก ต้นไม้ชนิดมื้อนี้ คืออายุหลาย โอ้ ผมไม่ขึ้นมาแล้วฟังขอมาหลายอยู่เนาะบัด เขาได้ครับเด้อ
ครับ ไอ้หอดกวดก้องเขาว่าครับ
บ่จ้า
กวดหอดก้องเขาว่า
ของเขามีบ่ถามเบิ่งกันนะ
ก้องเขามีเอาว่าครับ
บ่จ้าบ่เอามีอยู่
ครับ
บ่ละมันนาบ่ละมันพังเพบ่ละพี่น้องเอ้ยยังเอานำกันละ
ตะกร้า มีเอาว่าครับ
บ่จ้าซื้อแล้ว
ลงวีวีแล้วเนาะมันนี่เนาะ
ลมหนาว
เออตาย
จ้า
ทางหนูก็มันเหรอวะ
ตำใส่อั่นผักหอมแซ่บอีหลีตั่วล่ะบัดนี้
โตโตโต น่ากิน น่ากินบ่เปิดง่ายก็มีปลาไหล มีหนู เนาะอยู่ คู่กันอยู่ตลอด แต่ก่อนหนาแรง คนเบื่อหน้าปังเนี่ยโอ้ย ว่าถือยางกายไฟก็บ่ได้ดีหนูนะ เพิ่นสิเริ่มมันหลายคือ หลังปีใหม่แล้ว ฮอดเดือน 7มันว่าซั่น แล้วจากนั้นไปแม่นนี่บัดนี้ เริ่มนี่บัดนี้ พอฝนลงนี่เริ่ม บ่ค่อยมันนี่บัดนี้
มึนไก่ตัวนี้ พ่อออมเหรอเด้
มันอยู่น้ำพ้น มันกันมึนไปแล้ว มันใกล้จนเสียบ่มีเงียนบ่มีวี่แววเลยแปลกก็ดี
ตัวไหน
ตัวคู่บักแดงเตี้ยๆ
เจ๊เจ้าเหรอ
ต้นโดนข่อยยังบ่เว้นเด้อ ถามลูกก็ลูกก็ว่าบ่ได้เอาไป บ่ไปมันก็สิเสีย มันคุ้นคนนี่ล่ะไก่ตัวนี้
มันตายบ่
ยามนอนอูจั่งซี้มันสิมักมานอนเล่นนำ ตัวใหญ่สูงส่ำแหม
คือสิเข้าหน้าหนาวคักเนาะพ่อใหญ่บัดเนาะ ลมว่อยๆเด้อพี่น้อง
คือกรมอุตุเขาเจ้าว่าน่ะมันแม่นอีหลีน่ะ
กลุ่มอุยุ
เดี๋ยวมีเราเบิ่งเนาะเจ้าก็บอกถูกดิ มันบ่เถียงเลยเด้ผมรู้จักเลยมันเพิ่นว่ามันแม่นของเพิ่นอีหลีล่ะ บอกก็มี ลางเทื่อก็มีผิดพลาดแหน่ เทื่อก็บ่หลายเด้อครับพี่น้อง
แม่นบ่
ตับ มีสองตับมีหนูตัวหนึ่ง ตับน้อยตับใหญ่ ปีกล้วยเหมือนแล้วจังได้หนู
อืม แม่น
<laughs> ออกมาอยู่แล้วจังสิได้อีกบาดนี้
ต้นนี้ ใบสุดท้ายแล้วจะได้บ่ ใบสั้นๆ
แต่ปูทางพี่ตัวใหญ่ว่ะ คันไปซ่องเอายามคืนนี่จะได้คักอยู่
อือ
ทางใจหนูนี่ล่ะ
ปัว
เว้ย แล้วปูกำปงกำแดงใหญ่เลย
อยู่นำคลองน้ำพ่อใหญ่
ไต่ขึ้นน้ำหลังกันแท้ไม่เห็นไหมว้าว
มันเปียเบิดติพี่เด้มาขอนอยู่ทางเดียวพี่
ความแสบเดี๋ยวออกฤทธิ์ เขาเจ้าอยู่บ้านไหนเขาเมาเขาเจ้าก็เลยมาขายก่อนเฮาอ่ะเขาเฮาก็ทันได้ออกนี่จังไดวะ
สารคามนี่เขามาเบิดติ
ปกติแล้วเขาเมานี่คันบ่ แปดเดือน12นี่มันบ่มีเด้
<coughs> เอาเป็นไงคะบัด
เคยไปเกี่ยวกับเขาไหมเขาเมา ไปเกี่ยวหม้องใดเพิ่นก็ว่าโอ้ยอย่าเอาหม้องนี้มันงาม
อืม
ไปเกี่ยวหม้องหันมันไปหม้องหันมันก็งามเหมือนกันมันถอกันบ่ล่ะมันออกห่วงบ่ล่ะ
อืม เลยบ่ได้จักหม้อง
มันบ่ได้แล้วแต่สิงามบ่งามน่ะลงโตเจียวเลยซั่นว่า ไปหม้องใดก็หวง ว้าย เขามันก็งามหมดซุหม้องตัวยังมันออกห่วงแม่มันบ่ซั่นน่ะ จังได๋เด้
โอ้แซ่บพี่น้องกินข้าวกับอ่อมหนูนี่แซ่บคัก
นี่ก็บ่แม่นว่ามาแล้วแต่ว่ากินมาเฮ็ดข้าวเหมาไว้เด้อครับพี่น้องมาคั่วบ่น่ะ คั่วแล้วตำเป๊ะๆแต่ว่ามันสิหอมหอมจ้องเขาตำมาเด้อกับคั่ว
โอ้ยสัวสิตำแล้วสิมาเจ็บกากอีกอยู่หั่นมันแม่นแนวเฮ็ดง่าย
แต่ว่าแซ่บคักอีหลีเด้อข้าวคั่วข้าวเหมาธรรมชาติบ้านเฮาอีหลีนี่
ตำมันเปจ้ะ
มันสิแม่นเป๊ะๆออก
อืม จักหน่อยหมู่เพิ่นมาขายนี่มันบ่เปเดะเพิ่นสิเอา
โอ้บ่จัก มันอ่อนมันสมบูรณ์คักหลายเขาเจ้าว่ามันเป็นขี้แมวบ่เนาะ ขี้แมวเนาะเด้เนาะของหมอเนาะเนาะแม่มึงใส่อ่อน ใส่อ่อนจังบัดนี้ เพิ่นเฮ็ดตอนน้อยเพิ่นตัดหลายก็ย้านบ่เห็น อ๋อครับพี่น้องมีอะไร หาเนื้ออยู่ให้กินกับ ถือว่าได้ตามที่เจ้าของคิดนั่นละ มันก็บ่ได้หลายก็ได้2 ตัวนั่นละพี่น้อง ก็มาออมมันยังกิน แรงก็จักสิไปในตรงใดหรือว่ามื้อนี้ไปในตรงใดก็จังคอยติดตามกันเด้อครับ ก็สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับบ่ว่าผู้นั้นผู้นี้ หรือว่าทุกผู้ทุกคนบ่ว่าเด็กน้อยเด็กแดงหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าพ่อแม่ว่าน้าว่าอาสิก็ขอให้มีความสุขความเจริญกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถิ่นฐานบ้านเกิดเฮาก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ